นี่ครับผมบรรยากาศยามเช้า ดอยม่อนล้านนะครับ ตัวนี้จะเป็น หน่วยจัดการต้นน้ำนะ
อาจจะดูโง่ๆอุ้ย
ได้นี่ หอมเลย
ควันเข้านะ
ควันเข้าตา
เป็นความรักเข้าตา
พอแล้ว สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม EP 2 การมาเที่ยวเกาะ ไม่ใช่เกาะ <laughs> ดอยม่อนล้านนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูนะ ว้าว เดี๋ยวดูด้านหลังนะฮะนี่ครับผมบรรยากาศยามเช้า ดอยม่อนล้านนะครับ ตัวนี้จะเป็น หน่วยจัดการต้นน้ำนะจะเป็นไม่ใช่ด้านบน ที่ เราไปด้านล่างไอ้เมื่อวานนะครับ ตอนนี้จะเป็นด้านล่างนะ โดยจัดการต้นน้ำแม่สะลวงนะครับ ทีนี้ สวยงามมากเลย นี่ฮะจะเป็นทะเลหมอกปกคลุม
แดดออก
หมดเลยฮะ ตรงนั้นน่าจะเป็นดอยหลวงเชียงดาวนะ ตอนนะฮะ
ตรงนู้นผมได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ได้ปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยังไม่ได้ดูเลยครับเพราะต่างคนต่าง
วิ่งเข้าห้องน้ำแย่งเข้าห้องน้ำเขา
คือเข้าน้ำตื่นเต้นตื่นเต้น
ห้องน้ำนะ
ตื่นเต้นไม่ผิดหวังนะ นอนไม่ผิดหวังเลย
ครับ ใช่เราแสงแดดขึ้นนี่แหละ
ใช่ฮะเนี่ยแดดมาแล้ว ดูแสง สุดลูกหูลูกตาเลยตอนตี 5ผมตื่นมานี่ยังไม่มีทะเลหมอกเพราะยังเห็นแสงไฟอยู่นะ ช่วงเวลาแค่ชั่วโมงเดียวทะเลหมอกขึ้นเต็มเลย เพราะว่าผมตื่นมาก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้นอนอีกเลยครับได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ รบกวนตลอด
เหมือนกันเลยอะอะไรรบกวนก็รู้
ก็ไม่รู้นะทีแรกผมนึกว่าน้องฟิงโกนมั้งเนี่ยนะ โหถ้าน้องฟิงโกนขนาดนั้นผมว่า ไม่ต้องมาแฝงละ
อยู่คนเดียวดีฝ่า ว่าตัวเองนะ
คุณเล่น
อู้ว่าตัวเองเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวสักพักเราก็จะ เก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่า มัน unseen จริงๆตรงนี้ unseen ผมชอบภูเขา 2-3 ลูกเนี่ย
ซื้อสิเขาก็ซื้อดิ
ฮะ ก็เราถูกหวยครับ โอ้ย เดี๋ยวเก็บภาพก่อนนะ เรามาสำรวจก่อนนะครับ ที่นี่น่าจะเป็นห้องพักนะ ห้องพัก มีเจ้าที่เข้ามาแล้วนะครับ สำรวจก่อน ภาพสวยนะมุมนี้สวย ตรงนี้สวย นะฮะ ที่เรานอนจะเป็นโรงอาหารนะฮะโรงประชุมเขา ที่นี่ผมว่า เดี๋ยวสิ้นปีน่าจะมีคนมาพักเยอะนะฮะ น่าจะมีคนมาพักเยอะ ทุกที่นี่จะเต็มหมดนะเป็นลานกางเต็นท์นะจริงๆลานกางเต็นท์อยู่ด้านล่าง ลานกางเต็นท์จะอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ด้านโซนด้านล่างนู่นนะครับ แต่ทุกทีเขาจะขึ้นไปด้านบน ไปด้านบนสุดนี่จะ ที่มีป้ายนะเป็นอุทยานลานกว้างแต่ ผมไม่ชอบตรงที่มันมีต้นไม้บัง ถ้าวิวเราผมชอบแบบนี้ให้เปิดโล่งนะ เปิดโล่งมันจะเห็น วิวเห็นทะเลหมอกเต็มที่นะฮะ แล้วเราถ่ายมันจะสวยมากนะครับ นี่ก็อยากจะเรียนเพิ่มนะเรียนการถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศมีบันไดลงไปเนี่ยบันไดด้านล่างนะ เต็นท์วันนี้เราจะไม่กางคือเมื่อคืนเราไม่กางนอนนะครับเพราะว่า เวลามันโดนหมอกโดนอะไรมันเก็บยากต้องตากเต็นท์ก่อน ก็เลยนอนเต็นท์เล็กๆกันเอา นะ ห้องน้ำเขาสะอาดนะห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ห้องน้ำนี่เหมือนถ้ำเลย คือตรงเนี้ย ถ้าไม่มีใครสังเกต นึกว่าไม่มีห้องน้ำนะที่จริงเขาเจาะ เข้าไปเป็นโพรงแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ให้มันทึบ สวยดีนะเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ นะฮะอันนี้ก็มีที่ก่อกองไฟ ให้ด้วยนะฮะ แต่เมื่อคืนเราไม่ได้ก่อ นะเพราะว่าเกรงใจเจ้าที่เขา นะ นี่อีกมุมหนึ่งนะ นี่นะฮะ อีกมุมหนึ่ง <coughs> โอ้ย น่าจะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่ฮะ วิวสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเรือนรับรองนะบ้านพัก อีกอย่างหนึ่งมีเตาด้วย สวย เดี๋ยวรอเจอเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะเราจะถาม ราคาที่พักให้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ ที่ ใครอยากได้แบบบ้านเอาเป็น แบบโฮมสเตย์ก็ โอเคนะผมว่า บ้านทรงสามเหลี่ยมนะฮะ นี่ นะ มีที่นอนที่กิน เช้ามาก็ดูทะเลหมอก สวยงามมากนะครับ นะครับเดี๋ยวสักพักเราก็จะทำอาหารกินกันแล้วก็กินกาแฟก่อนนะครับ เสพบรรยากาศตอนเช้าตรงนู้นก็สวยนะฮะแต่ว่า เรามองไม่ค่อยเห็น นะฮะแดดเริ่มมาละ ทะเลหมอก เราจะใช้แสง สม เดี๋ยวเราจะเอาไข่ต้ม ไข่คนละ2 ฟองเลย นี่ใครที่ ชอบพกไข่แล้วกลัวมันแตกแนะนำนะตัวนี้สั่งในลาซาด้าก็ได้นะ อันละประมาณ100 กว่าบาท แต่ไข่ไม่แตกนะนี่ ทงกระแทกไม่เป็นไร แต่ จะให้ดีมันจะมีไอตัวที่มันล็อกตรงกลางเนี่ย ไอตัวน่าจะทำให้แตกถ้าได้มานะครับ ใช้สว่านใช้อะไร ทำให้มันเรียบก็ ผ่านละ โอ้
ใช้ไปหาเสื้อกันหนาวนะ
สียจริงสีนายคู่ค่าคุ้มค่าคืออะไรหรอนะ
ถ้าไม่มีถุงนอนนี่นอนไม่ได้นะ
ก็ร้องเถอะน้องฟินก็กดดังกันนะ
ใช่เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ตัวเองไม่รู้เดี๋ยวพี่จะอัดวิดีโอไว้
เอ้ยหนูอยากเห็นมากเลย
กดดังกันนะ
นี่วิวครับ
ไม่ได้เราต้องสืบทอด พฤติกรรมกันไป
<laughs> สุดยอดพฤติกรรม
กินกาแฟน้องฟิง
ค่ะ
กาแฟดูวิว
นี่ดีเนาะ
ดี
ก็เดี๋ยวนัตต้ากับ น้าขวัญเขาจะ
น้าต้าน้องขวัญ
กินกาแฟกัน
ลุงขวัญลุงขวัญ
น้าต้ากับลุงขวัญ เอาแค่นี้ เราไม่มีอะไรน้าต้าขวัญแค่หวยไม่ต่อเลย
ไม่มีอะไรหนูว่า
ฮะ
ตาของหนูเป็นแชทแชทนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะปิดคลิปเขาก็ไปถ่ายเอาหน้ายื่นมาแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเขาจบแล้ว
นะ
หนูก็จบแล้ว
เอานี่ขนมปัง
พี่พิงมากินกาแฟไหมลูก
เอาชาเอามาชงดิ
มีกินชาไหมมีชาที่เหลือ มีอยู่ต้มชากินดิ
เออ
เอาหม้อสนามไหมเอาหม้อน้องขวัญแล้วขี้เกียจล้างขี้เกียจล้างเอาชาไหมลูก
ผมก็มีเลย นี่ไง หม้อผมก็มีหรอ
เดี๋ยวพี่พิงจะกินชาไหม
ไม่เอาเจ้า
มานี่อ่ะ ขนมปังก่อน
น้องขวัญกินไหมชาน้องไม่เอา
ผมมีนี่ละกาแฟหรือไข่ต้ม กาแฟกับไข่ต้ม นี่ What your name ชื่ออะไร ฮะแมวชื่ออะไรอย่าง
ชื่อไอหยาง
เนี่ยมีตัว
มีลูกด้วย
มีลูกด้วยอันนั้นตัวลูก ไม่รู้ขนมปังกินป่ะไม่กินมั้งแมว
อืม ตูดเย็น
ยิงตูดยิงตูด อ่ะกินเล็กๆไปก่อนอ่ะถ้ากินค่อยเอา กินเลยกินเลย
อืมกินด้วย
อ๋อนี่นะ นี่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 ตัวเล็กอ่ะ นี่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  เนี่ยไม่เห็นกัน เนี่ยอ่ะ
อืม
โอ้โหพี่ดูดิอันนี้ร้อนๆนี่ยังเย็นเลยนะ
เดี๋ยวเขารอปลูกข้าวมันเขียวอ่อนๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปนอนโฮมสเตย์ผม อีกที
ที่ไหนของช่างก่อนเหรอ
ช่วงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นากำลังทำนา
อืม
อ่ะแบ่งกัน อ่ะ นี่ อ่ะมาวันนี้มีเมนู พิเศษพิเศษ พิเศษหรือว่าเศษเหลือไม่รู้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ย่างตอนนี้มีไข่ต้มก่อนนะ เดี๋ยวมันน้ำมันร้อนอยู่ มีเตาอบนะ นี่จะเป็นซี่โครงหมักเรียบร้อย ชิมน่าจะเป็นกับแกล้มนะ แต่พอเหลือมันต้องเป็นอาหารเช้าแล้ว ซี่โครงหมักนะฮะเทลงไปเลย หมัก อากาศเย็นจัด เราก็เปิดแก๊ส แล้วก็ปิดฝานะฮะ รอน้ำพุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บสักพักก็ได้กินละ นี่เห็นไหมควันพุ่งแล้ว
หอมมาสิ
โอ้ นี่ เราไม่เน้นความอร่อยเราเน้นสุกอย่างเดียวนะครับ นี่หอมหอม นี่ต้อง เอาทางนี้เย้ เดี๋ยวต้องใส่ พริกไทยสักหน่อย โชะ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  อบต่อ นี่
ครับ
นะโอเค
ไม่ค่อยหิวเลยอ่ะ ขออนุญาตรับประทานเปลือกแทนเนื้อได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อาจจะดูโง่ๆอุ้ย
ได้นี่ หอมเลย
ควันเข้านะ
ควันเข้าตา อ๋อพอแล้ว
เป็นความรักเข้าตา ไม่ใช่ควันนะจะเอาเมียแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ ไม่เลย
เออ หัวแข็งไหม
อะไร
หัวแข็งไหมทุกวันนี้
แข็งอยู่
มา
อย่าโดน30,000นะ
ไอ้อย่างอะเจ้า
จ้าง30,000ไหมเดี๋ยวผมเนี่ยโอ้เอา
อ๋อ เอา30,000เอาอะไรก็ได้
ไม่ใช่30,000กีบนะ
ขอเบนซินได้ไหม เบนซินจะกี่ขวด
<laughs> ลากปุ๊บเลยนะ
ไม่ดีไม่ดี ลาถั่วเป่าผู้โอ้โห
อืม คอนเทนต์ไม่ได้ มาแล้ว
ไม่คุ้มค่ารักษานะเอาจริงๆนะ
นะคุ้ม
เงินพวกนี้
นะถ่ายไหมตอนนี้ถ่ายอยู่ไหม
ว้าว ว้าว
ว้าวว้าวไม่รู้สุกไม่สุกไม่รู้นะ
ความสุขของขวัญ
เดี๋ยวเพิ่งว้าว
หาที่ใส่เปลือกเนี่ย
หอมมาก
ให้น้องแมวมันน้องแมวมารอเนี่ยแมวกินไข่แดงและไข่ขาวเนี่ยแมว
ก็ใช่ แมวเนี่ยมันเรากินเนื้อ
มันเรากิน
กินเนื้อ
ให้เนื้อมันดีกว่า
ซี่โครงค่ะ
เราที่โครง นะ
ไข่มัน ยังไม่
นี่ไข่เมย่าไง
นี่ไงมันต้องค้างคืน
ไข่ เมย่านี่ติดเนาะ
มันยังไอ้นี่เป็นไงไข่ใหม่
ไข่ใหม่
มีไข่ขวัญไหมครับ
กินไม่ได้ครับ
มีกินได้คนเดียว
<laughs> ไม่ได้เลี้ยงอย่างนี้
ไปได้
ไม่ได้ ฮะลุ้นกันว่ามันจะสุกไม่สุก
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เมียวเมียวเมียว
ใช้มือนี่หน่อยนะ
เมียวเมียว
ไม่สุก
ลูกแรกเอาไข่แดงหรือไข่ขาวไข่ขาวแล้วอ่ะ ก็กินไข่แดงเรากินไข่กินเนื้อดีกว่า
เอาไง ทอดได้ไหม เอาจริงแล้ว
ขอหน่อยพี่พีเอานาต้าแทนนะ
เออ อ๋อ
เดี๋ยวนาต้าให้แมวแป๊บ
<laughs> ตกใจ
กัดให้มันก่อนมา เมียวเมียว
สุกไหม
ตกเร็ว
พอได้เนาะ
นะคะ
เมียวเมียวนี่ ให้แมวหนึ่งชิ้นนะ
อร่อยครับอร่อย มีง่าย
คนค่ะ เอ้า เอออร่อยกว่าขนาดจะไม่กินนะขนาดได้ ลิ้นแตะๆนะ ให้แมวก่อนเออ ลูกน้องผมก็แมวเยอะอยู่ที่บ้าน
ข้าวเหนียวนึ่ง ครับตอนนี้ก็บรรยากาศ ตอนนี้ทะเลหมอกเริ่มจะจางไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักพักแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเก็บของนะฮะตอนนี้ตาก เต็นท์ขนาดอยู่ในร่มนะแต่ก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรยังมีหมอกยังมีน้ำเหมยหยดลงใส่นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็น วิวเมืองพร้าวนะครับอำเภอพร้าว ตอนนี้คือทะเลหมอกหายไปแล้วแต่ความสวยงามก็ยังอยู่เสมอนะฮะตอนนี้ก็เห็น ภูเขาเนี่ยเป็นไฮไลท์เลย2ลูก ตอนนี้น่าจะเป็นในตัวเมืองอำเภอพร้าวนะครับ ช่วงนี้หมอกยังไม่จางหายไปภาพเลยไม่ค่อยชัดนะฮะ จะเป็นหมอก ค่อยๆจางอยู่ ที่นี่ดีอย่างนะครับเพราะว่าเขารณรงค์นะฮะ ภาคเหนือตอนนี้รณรงค์นะ ตั้งแต่วันที่1 มกราขึ้นไปนะฮะจะไม่ให้มีการเผา ทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นตอข้าวหรือว่าจะเป็นเศษหญ้าเศษอะไรเขาจะ ไม่ให้เผาจนถึงเดือนพฤษภานะครับ เพื่อที่จะให้บรรยากาศของ ทางภาคเหนือให้กลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะฮะที่ออกกฎหมายแบบนี้มานะครับ ถ้าใครอยากเผาก็ก่อนมกราเผาได้นะฮะหลังมกราห้ามเผานะฮะ มีกฎหมายรองรับแล้วก็โดนปรับโดนจับด้วยนะครับ ช่วยกันรักษานะบรรยากาศของเราจะได้กลับคืนมาแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะการค้าขายก็จะได้ดีขึ้นนะครับ ก็ฝากที่นี่ดอยม่อนล้านด้วยนะครับ ที่นี่หน่วยจัดการต้นน้ำนะครับที่ผมอยู่นะแต่ถ้าด้านบนมันจะเป็นดอยม่อนล้านที่ จุดชมวิวอีกทีนะแต่ว่าในความรู้สึกผมนี่ ตรงเนี้ยสวยกว่านะฮะสวยกว่า ห้องน้ำก็สะอาดนะครับเงียบด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะฮะติดตามตรงไหนก็ติดตามกันอีกทีนะครับผม